นายวีระ สีสาม นายกองค์การบริหารส่วนตำบลบางปลา ก็ได้ประเดิมงานแรกนะครับ ด้วยการรดน้ำขอพรผู้สูงอายุ หลังจากที่กกต.ประจำจังหวัดสมุทรปราการได้ประกาศรับรองผลการเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบางปลาอย่างเป็นทางการเมื่อช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาครับ ที่อาคารอเนกประสงค์องค์การบริหารส่วนตำบลบางปลา อำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการ ศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิตและส่งเสริมอาชีพผู้สูงอายุตำบลบางปลา นำโดยนางสิริพร สวัสดิ์สุภผล ประธานศูนย์ ได้จัดกิจกรรมรดน้ำดำหัวผู้สูงอายุ ภายใต้ชื่อโครงการส่งเสริมสุขภาพผู้สูงอายุประจำปีงบประมาณ 2567 ภายในกิจกรรมมีนายวีระ สีสาม นายกองค์การบริหารส่วนตำบลบางปลาครับ หลังจากที่ทางคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดสมุทรปราการ ได้มีหนังสือคำสั่งประกาศรับรองผลการเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนตำบลอย่างเป็นทางการเมื่อช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา ก็ได้เดินทางมาเป็นประธานในพิธีเปิด โดยมีนายสนั่น พ่วงขำ พร้อมด้วยนายภัสกร แก้วฉ่ำ รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบางปลา ก็เดินทางมาเข้าร่วมโครงการด้วย นอกจากนี้ภายในงานยังมีนางสาวนิตยา มีศรี สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดสมุทรปราการเขต 5 พรรคก้าวไกล นายจิรวัฒน์ พริคามิน สมาชิกสภาเกษตรตำบลบางปลา และนายนิธิพล บุญเพชร ว่าที่ผู้สมัคร สส. พรรคเพื่อไทยเขต 5 จังหวัดสมุทรปราการ ก็เดินทางมาเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ด้วย ภายในกิจกรรมโดยช่วงเช้าได้จัดให้มีการออกกำลังกาย พร้อมจัดให้มีการอบรมเพิ่มความรู้ด้านสุขภาพให้กับผู้สูงอายุ พร้อมชมการแสดงรำไทย การรำกลองยาว แล้วก็การละเล่นอังกะลุงของผู้สูงอายุตำบลบางปลา นอกจากนี้ในกิจกรรมก็ยังมีการให้นำสินค้าพื้นบ้านของผู้สูงอายุที่เข้าร่วมโครงการมาจำหน่ายนะครับ ให้กับผู้ร่วมงานด้วย โดยภายในงานยังจัดให้มีการสรงน้ำพระพุทธรูปและรดน้ำดำหัวให้กับผู้สูงอายุ โดยมีนายวีระ สีสาม นายกองค์การบริหารส่วนตำบลบางปลา พร้อมคณะผู้บริหารชุดใหม่นะครับ นำทีมเนื่องในช่วงเทศกาลสงกรานต์ แล้วก็วันผู้สูงอายุที่ทางองค์การบริหารส่วนตำบลบางปลาร่วมกับศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิตและส่งเสริมอาชีพผู้สูงอายุตำบลบางปลาได้จัดขึ้นเป็นประจำทุกปีครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสิริวรรณ บัวละครนะคะ หัวหน้าฝ่ายส่งเสริมและพัฒนาอาชีพ รักษาราชการแทนผู้อำนวยการกองสวัสดิการสังคมนะคะ วันนี้เราได้จัดกิจกรรมโครงการส่งเสริมสุขภาพผู้สูงอายุร่วมกับทางศูนย์ผู้สูงอายุตำบลบางปลานะคะ เราได้มีกิจกรรมเยอะแยะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการอบรมให้ความรู้ผู้สูงอายุ รดน้ำขอพรผู้สูงอายุ แล้วก็กิจกรรมการแสดงของผู้สูงอายุ โดยมีการรำไทยอังกะลุงกลองยาว โดยมีทางคณะผู้บริหารนะคะ ท่านนายกศรีสามนะคะ พร้อมด้วย คณะได้มาร่วมกิจกรรมนะคะ ในวันนี้นะคะ การดำเนินกิจกรรมสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณค่ะ วันนี้ได้รับเกียรติจากท่านนายกวีระ สีสามนะคะ แล้วก็ทางคณะผู้บริหารนะคะ ได้มาเป็นเกียรติในการร่วมกิจกรรมวันนี้นะคะ แล้วก็เปิดงานในวันนี้ด้วยนะคะ ก็กิจกรรมสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะคะ ขอบคุณค่ะ